ทุก ทุกคนวันนี้จะมา challenge รูปภาพกัน ว่าเราจะวาดรูปภาพอะไรเดี๋ยวเราไปดูกันแล้วเดี๋ยวเจอตอนวาดภาพเสร็จนะทุกคน ทุกคนตอนนี้เราวาดภาพเสร็จแล้วปลาแล้วเดี๋ยวเจอกันระบายสี ปลาอันนี้เสร็จนะครับ ตอนนี้เรายังไม่ได้ระบายครับทุกคนเดี๋ยวเรา ไประบายกันนะครับทุกคนถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเจอกันกันตอนระบายเสร็จนะครับ หืม ครับ เสร็จแล้วครับทุกคน ทุกคนคิดว่านี่เป็นปลาเลยครับ คอมเมนต์ใต้ล่างคลิปนี้หน่อยนะครับ ก่อนคอมเมนต์ อย่าลืมถล่มไลค์ให้เกิน สองพัน ไลค์ด้วยนะครับ ถ้าทุกคนชอบวิดีโอเรากดเยี่ยมนะครับ ตรงวิดีโอนะครับ ถ้าใครไม่ชอบกดแย่นะครับ นะครับ โอเคนะครับ ถ้าใครคลิปเนี้ยเราใจร้ายมากที่สุด เพราะว่าถ้าเรากดเยี่ยมอ่ะ ถ้าวิดีโอนี้สนุกอ่ะ มีบางคนกดเยี่ยมอ่ะ เราก็จะให้กดเยี่ยมก็จะให้กดเยี่ยมหนึ่งพันไลค์แล้วก็ทำหน้ายิ้ม แต่ถ้าใครกดแย่ ก็จะทำหน้าร้องไห้แล้วก็กดจุด กดไม่ดี กดปุ่มว่าไม่ดี โอเคสำหรับคลิปนี้ก่อนคอมเมนต์อย่าลืมถล่มให้เกิน สองพัน ไลค์ด้วยนะ พอใครชอบนี้ ใครชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ติดติดตาม และสำคัญ อย่าลืมกดกระดิ่งกิ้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 งเลย จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากอ๋องแชนแนลนะครับ โอเคนะครับ โอเคนะ ทุกโอเคนะท่านผู้ชม ถ้าพร้อมแล้ว อย่าลืมคอมเมนต์ให้ด้วยนะทุกคน สวัสดีครับ บ๊ายบาย love love นะครับ ก่อนคอมเมนต์ยืมถล่มไลค์ให้เกิน สองพัน ไลค์ด้วยนะ เป็นปลาอะไร สีนี้เป็นปลาอะไร คอมเมนต์บอกผมได้ด้วยนะครับ ผมยังไม่คอมเมนต์บอกผมด้วยนะครับ เพราะผมอ่ะยังไม่รู้จักสัตว์เลย ผมไม่เคยไป ไม่เคยไปสวนสัตว์นะครับ ผมไม่รู้ว่าเป็นปลาอะไร คอมเมนต์ไม่รู้ว่าเป็นอะไร ถ้าคุณคนรู้คอมถ้าใครเคยไปสวนสัตว์ หรือใครไปสวนสัตว์ หรือมีความจำมาแล้วว่าสีนี้เป็นปลาอะไร ก็คอมเมนต์บอกใต้ล่างคลิปนี้หน่อยนะครับ พร้อมแล้ว สวัสดีครับ บ๊ายบาย love love นะครับ love love นะ love love นะ อย่าลืมถล่มไลค์ให้เกิน สองพัน ไลค์ด้วยนะ